สวัสดีครับ วันนี้บิ๊กก็จะมารีวิวรถเกี่ยวกับตัวไททันครับผมนี่เลยไททันโฉมใหม่ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม กระจังหน้าสีดำอย่างนี้เลยครับผมอันนี้จะเป็นรถลูกค้าบิ๊กครับผมลูกค้าจะเป็นคุณเติ้ลกับคุณเนสนะครับผมออกรถโดยใช้ชื่อคุณพ่อนะครับผมตัวรถนี่จะเป็นสีรถ ยู ยี่สิบแปด อย่างนี้เลย graphite grey แล้วก็กระจังหน้าแบบใหม่ดำเข้มหล่อมากๆครับผมคันนี้อันนี้นี่เลยมีโป่งซุ้มล้อ นี่ไฮไลท์หลักของรถเราเราจะมี เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เราจะมีกระจังหน้าสีดำแล้วก็กระจกมองข้างสีดำนะครับผมจากเดิมจะเป็นโครเมียม เบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำอันนี้บิ๊กเติมให้ด้วยจะมีที่ มือจับเป็นแบบ Kevlar ให้ด้วยครับผมเป็นแบบสุญญากาศให้เลยครับผมนี่เลยโป่งซุ้มล้อแล้วก็ล้อลายดอกไม้ขอบสิบแปดอย่างนี้เลยนะครับผม หล่อมากคันนี้ มาครบๆเลยครับบันไดข้างสีดำด้วยนอกจากนั้นนี่สติกเกอร์จริงๆต้องบอกก่อนว่าคันนี้ลูกค้าเขาอยากได้สีส้มแต่ทีนี้ทางสีส้มอ่ะมิตซูบิชิคือเรียกว่าแหละเลิกเปิดล็อตผลิตลูกค้าก็เลยเปลี่ยนมาเอาสีเทาแทนก็เลยมาจบที่กาไฟอ่าอย่างนี้ครับผมทีนี้ถ้าสติกเกอร์สีดำติดตั้งมันจะมันจะกลืนกับรถสีสีเทาเกินไปเราก็เลยเปลี่ยนแนะนำลูกค้าว่าใส่สติกเกอร์สีเงินดีกว่าไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับผมเข้มๆดูๆเลย นี่เลยครับผมดูด้านหลังได้ครับด้านหลังนี่ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ก็จะมีเบ้ามือเปิดสีดำอย่างนี้เลยแล้วก็บันไดหลังเป็นแบบสีดำ นี่เลยครับ โอเคครับใครสนใจก็อยากได้แบบนี้ติดต่อทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ติดต่อทักทายมากันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ